เป็น pre serum ที่แบบขาดไม่ได้ดีมากๆ เป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทยที่ใช้ด้วยค่ะ บอกเลยว่ามอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นม้ามืดมากๆ กระปุกนี้คือไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับพบกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ออนก็จะมาอัปเดตนะคะ Night Skin Care Routine นะคะ หรือไอเทมสกินแคร์ต่างๆนะคะ ที่ออนใช้ก่อนนอนนั่นเองค่ะ ซึ่งออนเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนบางส่วนนะคะ ในช่วง สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่าช่วง PM สองจุดห้า ที่เข้ามาเนี่ยทำให้แบบผิวหน้าออนเนี่ยมันเหมือนอ่อนแอนะคะ แล้วก็แพ้ง่ายกว่าปกตินะคะ บวกกับการที่เราเนี่ยใส่ face mask ตลอดเวลานะคะทำให้ผิวเนี่ยมันหายใจได้ไม่เต็มที่นะคะ บางทีก็จะมีผดมีผื่นใด ๆ ขึ้นมาบ้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยสกินแคร์นะคะที่ออนมีการปรับเนี่ยก็คือตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือเจอพวกฝุ่นเจอการใส่แมสนะคะ ปัญหาแบบที่ออนเจอนั่นเองค่ะ ยังไงไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หลังล้างหน้าเสร็จนะคะออนก็จะใช้โทนเนอร์นะคะ เช็ดตามตลอดนะคะ เพราะว่าออนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าติดการใช้โทนเนอร์มากนะ คือออนอะรู้สึกว่าเวลาที่เราใช้โทนเนอร์อะมันเหมือนเป็นการ clean ผิวขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็นขั้นตอนแรกในการเตรียมผิวเพื่อที่จะให้ผิวเนี่ยเตรียมรับครีมบำรุงนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยออนแบบว่าขาดโทนเนอร์ไม่ได้จริงๆนะคะ ซึ่งโทนเนอร์ที่ออนใช้นะคะ ก็จะยังเป็นตัวเดิมนะคะ กับนี่เลยค่ะ Dior Hydra Life Balancing Hydration two in one Sorbet Water นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นโลชั่นหรือว่าเป็นโทนเนอร์นะคะ ที่แบบเวลาเช็ดไปแล้วเนี่ยมันสบายผิวมาก คือมันจะมีความแบบว่าฉ่ำมันมีความแบบปลุกผิว มันมีความแบบว่าผิวตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แอบให้ดูนะคะว่าพวกสำลีต่างๆเนี่ยเวลาออนใช้กับสกินแคร์นะคะ ออนจะใช้ของตัวซิลคอตนะคะ เพราะว่ามันนุ่มนะคะ มันไม่ทำร้ายผิวนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมันช่วยประหยัดโทนเนอร์ด้วยนะ นี่นะคะ หยดลงไปเลย ก็ค่อยๆเช็ดนะคะ ออนจะเช็ดหน้าผากออกนะ คือเหมือนเช็ดออกแต่แบบยกขึ้นอะ แล้วก็เช็ดมาถึงคอเลยนะคะ จบจากโทนเนอร์กันไปแล้วนะคะ ก็มาต่อที่อีกตัวค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าเป็น pre serum ที่แบบขาดไม่ได้ดีมากๆ แล้วพอออนลองใช้ออนก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ดีมากจริงๆ คือแบบออนไปอยู่ไหนมานะคะ ซึ่งตัวที่ออนพูดถึงนะคะก็คือนี่เลยค่ะ medileen นะคะ อยากจะบอกว่าแบรนด์เนี้ยคือออนรู้จักมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็เคยกินตัว Veronica Plus ของเขานะคะ เคยรีวิวไปแล้วแบบชอบมากๆนะคะ แต่ว่าเพิ่งได้มาลองตัว Revive Factor ของเขา ซึ่งเรียกว่าเป็นเหมือนเซรั่มหรือว่า Pre Serum ที่แบบเป็นนางเอกชูโรงขายดีมากนะคะ Revive Factor เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของแบรนด์ medileen เลยนะคะ ที่เปิดตัวในช่วงปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ที่สำคัญเนี่ยแบรนด์นี้นะคะเขาใช้สารสกัด Growth Factor นะคะที่เข้มข้นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากอเมริกานะคะ และเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทยที่ใช้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีสารอย่าง อี จี เอฟ นะคะที่ช่วยเข้ามาสร้างเซลล์ผิวใหม่ ทดแทนเนื้อเยื่อเซลล์ผิวที่ถูกทำลายนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะและที่สำคัญเนี่ยช่วยสมานพวกแผลหรือว่ารอยต่างๆบนผิวหน้าด้วยค่ะ หลักๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเซรั่มหรือ pre serum นะคะที่เนื้อสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเนื้อเขาเนี่ยคือไม่ได้แบบว่าเหล ลวหรือว่าข้นจนเกินไปนะคะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนเนื้อเซรั่มในรูปแบบ nanosome นะคะ จะสามารถซึมเร็วนะคะ แล้วก็ซึมลึกนะคะ เข้าสู่โครงสร้างผิวได้เลยนะคะ เวลาที่แบบทาไปอ่ะ คือรู้สึกได้เลยว่าเนื้อเขาอะซึมเร็วไม่ทิ้งความเหนียวเนอะหนะไว้นะคะ แล้วก็ออนเนี่ยจะทาตั้งแต่หน้านะคะ ลงมาถึงช่วงคอแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เวลาที่ออนทาออนจะชอบนวดเบาๆด้วยเพื่อแบบว่าเตรียมผิวนะคะ และที่ชอบมากก็คือตัวนี้ออนรู้สึกว่าเขาอ่อนโยนมาก เพราะว่าไม่มีพาราเบน ไม่มี mineral oil นะคะ แล้วก็ไม่มีการทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ อันนี้นะให้ดูกันนะคะ ผิวหลังจากทาเสร็จนะคะ ไม่ทิ้งความเหนียวไว้เลย ซึ่งตัวนี้นะคะออนก็ใช้ตอนกลางคืนนะคะ มาประมาณ สอง อาทิตย์ได้แล้วนะคะ สิ่งที่ออนรู้สึกได้เลยก็คือเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยออนรู้สึกว่าหน้ามันมีความแบบว่าอิ่ม มีความแน่นขึ้น มีความฟูขึ้น มีความกระชับขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยออนอะนอนน้อยลงนะคะทำให้ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเวลาที่เราตื่นมาเนี่ยผิวมันดูแบบไม่ fresh ไม่ฟูไม่อิ่มไม่ bright มันดูเหนื่อยมันดูล้าแต่ว่าตัวเนี้ยพอใช้อ่ะแล้วออนรู้สึกว่าเวลาตื่นมาผิวมันมีความแบบกระชับ มันมีความแบบแน่น มันมีความแบบยืดหยุ่นอะไรเงี้ยซึ่งถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่แบบออนค่อนข้าง happy เลยนะ จบจาก pre serum กันไปแล้วนะคะ เราก็ต้องมาต่อด้วยเซรั่มนั่นเองค่ะ แต่ก่อนออนจะเน้นใช้เป็นพวกเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แต่ว่าพออายุมากขึ้นออนก็จะเริ่มใช้พวกอะไรที่แบบว่าลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวกระชับ ช่วยให้ผิว firm ต่างๆ มากขึ้นนะคะ หรือว่าป้องกันการเกิดริ้วรอยนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเซรั่มที่ออนแบบใช้มานานนะคะ เราก็ชอบนะ ก็ต้องยกให้นี่เลยค่ะ Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ หรือว่าตัว เอ เอ็น อาร์ ตัวดังนั่นเองค่ะ ซึ่งอันเนี้ยยังเป็นตัว packaging เก่าสูตรเก่าอยู่นะคะ แต่ว่าอันที่เป็นสูตรใหม่ของออนเนี่ยยังไม่ได้เปิดใช้นะคะ เพราะว่าอยากจะใช้สูตรเก่าให้หมดก่อนนะคะ ตัวขวดเขานะคะก็จะมาพร้อมหัว dropper แบบนี้นะคะ ก็จะใช้ประมาณ สองสาม หยดนะคะ ตัวนี้คือเขาเป็นเหมือนเซรั่มที่แบบว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ดีมาก แล้วก็ช่วยให้ผิวอิ่มฟูนะคะ แล้วตัวนี้ออนรู้สึกว่าเวลามันใช้ต่อเนื่องอ่ะ มันช่วยให้ผิวกระชับขึ้นนะคะ ดูแน่นขึ้น เนื้อเขาจะเหมือนหนืดนิดนึง แต่ว่าสักพักนะคะ ก็จะซึมเข้าสู่ผิวนะคะ จบจากเซรั่มกันไปแล้วนะคะ เราก็ move on มาในส่วนของ moisturizer กันบ้างค่ะ ซึ่งบอกเลยว่า moisturizer ตัวนี้เนี่ยเป็นม้ามืดมากๆ เพราะว่าตอนแรกที่ออนแบบว่าได้มาลองออนก็รู้สึกว่าแบบอืมมันจะใช่เหรอ เพราะว่าแบบด้วยเนื้อด้วยอะไรต่างๆ แต่พอลองใช้แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย คืออันเนี้ยดีมากๆ แล้วแบบตอบโจทย์ผิวออนที่แบบ สาม วันดี สี่ วันแพ้ช่วงนี้มากๆ จากฝุ่น PM สองจุดห้า และการใส่แบบ face mask ตลอดเวลานะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นคู่หูดูโอกับตัว Revive Factor ของ medileen เลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาคือ medileen age Recovery Cream นั่นเองค่ะ เรียกว่าแบบใช้คู่กันกับตัว Revive Factor แล้วมันแบบดีอ่ะ มันแบบ เป็นดูโอเป็นแบบ perfect combo มากๆนะคะ โดยตัวนี้นะคะเขาเป็นครีมที่ช่วยลดการระคายเคืองของผิวนะคะ ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่แบบผิวแพ้ง่าย ช่วยฟื้นฟูผิวหนังชั้นบนอย่างเร่งด่วน เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว เก็บกักความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังช่วยในเรื่องของผิวเนียนกระชับด้วยค่ะ และบอกเลยนะคะว่ากระปุกนี้เนี่ยเขามีสารสกัดอย่าง อาร์ โอ เอส Bionet นะคะ เรียกว่าเป็นสารสกัดใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดที่ถูกคิดค้นโดยดรฮันนาชีแวกนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังการคิดค้น Active Ingredients นะคะ หรือว่าสารออกฤทธิ์เนี่ยให้กับ Counter Brand มามากกว่า สามสิบ แบรนด์ในช่วง สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นบอกเลยว่ากระปุกนี้คือไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เนื้อครีมของเขานะคะจะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มี mineral oil ใดๆนะคะ เวลาออนทาก่อนนอนนะคะ ออนก็จะทา ห้า จุดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทาลำคอด้วย แล้วก็ค่อยๆใช้มือนะคะ นวดไปก็จะใช้นิ้วนางกับนิ้วกลางนะคะ เวลาทาไปอะถือว่าเป็นเนื้อครีมที่ซึมเร็วกว่าเนื้อครีมทั่วไปนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีนะคะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะคือตอบโจทย์มากสำหรับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าอย่างช่วงเนี้ยที่ออนบอกว่ามันมี PM สองจุดห้า นะคะ และการที่เราแต่งหน้าแล้วแบบใส่ face mask ตลอดเวลาเนี่ยทำให้ผิวของเราไม่ได้หายใจเต็มที่นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวนะ แล้วก็ยังช่วยให้ผิวของเรากลับมาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวมันแบบ calm สงบอะซึ่งออนรู้สึกว่ามันใช่อะเพราะว่าผิวออนตอนเนี้ยคือต้องการอะไรแบบนี้มากๆนะคะ ใช้แล้วออนรู้สึกแบบ happy มากจริงๆนะ ให้ดูนะคะว่าช่วงเนี้ยคือแบบผิวแพ้น้อยลงมากนะคะ พวกผดอะไรต่างๆก็หายไปนะคะ และหน้าคือแบบจับไปมีความแน่นนะคะ มีความแบบกระชับนะ จบจากครีมบำรุงผิวกันไปแล้วนะคะ ก็มาต่อกันในส่วนของ eye cream บ้างค่ะ ซึ่ง eye cream เนี่ยออนจะใช้สลับสลับกันไปนะคะ ทั้งในไลน์ให้ความชุ่มชื่นนะคะ กับในไลน์ของลดเลือนริ้วรอยนั่นเองค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆออนจะเน้นแบบว่าให้ความชุ่มชื่นเป็นหลักนะคะ ซึ่งตัวที่แบบว่าออนใช้อยู่ตลอดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ dior hydra life Cooling Hydration Sorbet Eye Gel นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนื้อเขาจะเป็นเจลเจลเย็นๆ แบบสบายผิวนะคะ แล้วออนก็รู้สึกว่าเวลาใช้ต่อเนื่องคือผิวรอบดวงตามันแบบมีความชุ่มชื่นขึ้น มันได้รับการปลอบประโลมนะคะ ซึ่งเวลาที่ออนลง eye cream นะคะ ออนก็จะค่อยๆ tap ออกเบาๆแบบนี้นะคะ ใช้น้ำหนักเบามากๆนะคะ กระตุ้นผิวเบานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำในส่วนของเปลือกตาบนเหมือนกันแบบนี้เลยนะ ตอนนี้นะคะหน้าของเราเนี่ยก็ชุ่มชื่นแล้ว ผิวรอบดวงตาก็ชุ่มชื่นแล้วขาดอย่างเดียวนะคะ ก็คือปากของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าออนเป็นคนแบบนอนไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้ทา lip mask หรือว่า lip treatment ต่างๆนะคะ เพราะออนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยปากมันแห้ง มันไม่นุ่ม มันไม่ชุ่มอะแล้วออนชอบที่จะแบบทาตอนกลางคืนหนาๆเพื่อที่แบบเวลาตื่นมาตอนเช้าแล้วผิวมันแบบเด้ง มันแบบนุ่ม แล้วมันก็พร้อมสำหรับการลงลิปสติกนะคะ ซึ่งตัวที่ออนใช้ในช่วง สอง อาทิตย์หลังนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งหนึ่ง skin นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Black Diamond Contour Gel นั่นเองค่ะ โดยจริงๆตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งตาแล้วก็ปากเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขามีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็วิตามิน อี นะคะ ที่ช่วยแบบว่าเติมความชุ่มชื่นให้กับผิว เติมเต็มร่องลึกต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยแบบว่าลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะกดออกมานิดนึงนะ เราก็ทาไปได้เลยนะคะ ตัวหัวเขาอะมันจะแบบเย็นๆอะมันก็เหมือนแบบว่ายิ่งเย็นสบายนะคะ เพราะว่าคนที่แบบว่าทาลิปบ่อยแบบออนอะมันจะต้องยิ่งบำรุงริมฝีปากนะ ไม่งั้นอะปากมันจะแบบเป็นร่อง มันจะแบบมีริ้วรอย มันจะไม่สวย แล้วมันก็จะดูแบบเหี่ยวแก่ ดูกันจบแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียกันกับสกินแคร์ต่างๆนะคะ ที่ตอบโจทย์สำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าผิวอ่อนแอบอบบางนั่นเองค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ออนก็จบกันไปเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ